สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องในมื้อฝนตกเลยพี่น้องเนาะกางห่มซื้อควายกันฮ้อยเวียดเพิ่นก็หลายหลายพี่น้องมาหลายฮ้อยเวียดมาหลายบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้กันหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าซื้อกันหลายแหละพี่น้องซื้อขายกันหลายหลายคึกคักพี่น้องมื้อนี้ถือว่าคึกคักฮ้อยเวียดเพิ่นก็ ว่ามันเบิดตลาดเพิ่นซื้อพี่น้องเนาะซื้อกันเห็นสีสังเกตจากสีนะพี่น้องเห็นสังเกตจากสีฉีดเสาอ่ะฉีดเขาฉีดโต ว่ามันเบิดซุโตอ่ะนี่กำลังตอกหลักอยู่นี่เพิ่นกำลังเวียนอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดเท่าใดเดี๋ยวสิไปสอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลอาสาพาพี่พาน้องออกรอชมในมื้อฝนตกพี่น้องฝนตกอยู่ก็บ่ได้อยู่ได้นอนดอกพี่น้องมา อ่าคือฮอดพี่น้องอยากให้พ่อพี่น้องได้ฮู้ราคาควายว่าต้นสัปดาห์สิเป็นจังไดสิขึ้นหรือสิลงหรือสิอยู่กับหม้องหรือสิอยู่บ่อนเก่า ดีบ่ดีอ่ะลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิไปสัมภาษณ์สิไปสอบถามให้ตัวใดพอเพิ่นเปิดราคาพอเปิดราคาก็สิเปิดราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องรู้สึกว่าแม่ลูกสามตัวเลยตัวนี้พี่น้องไปขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแม่ลูกสามตัวเลย เนี่ยควายเขาอ่อมแม่เขาอ่อมลูกชาย สองสองตัวบ่พี่น้อง ชุดนี้จักบาทครับนี่ เอาได้ขายแล้วตัวหนึ่งตัวตัวนี้ขายจักบาทครับนี่ มือหนึ่งโอ้มือหนึ่งแม่ลูกยังเท่าไหร่บาทนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยังแม่ลูกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลูกชายเด้พี่น้องลูกชายน้อยตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วหมื่นหนึ่ง เหลือแม่อยู่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเพิ่นว่าฮ้อยเวียดบ่เหลือดอกฮ้อยเวียดเพิ่นนี่ อ่ะ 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 อืม อ่ะนี่เพิ่นได้แล้วหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพี่น้อง อืม อืม ตัวนี้เหลืออยู่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่ลูกพี่น้องหมื่น อ่ะแม่ลูก ต้องหอยอ่า ฟางบ่เห็นเห็นเปิดพี่น้องบ่เห็นหอยฟางคันเห็นหอยฟางก็สิ อ่าสอบถามราคาเพิ่นอยู่หลายเลยควายหอยฟางแต่ว่าฉีดสีหลายเลยพี่น้องฉีดสีหลายนี่ตัวนี้ก็รอของเพิ่นบักผู้น้อยรอรอของเพิ่นพี่น้องตัวนี้ ฝนตกพี่น้องฝนตกในหอยเพิ่นก็ฟางอยากขาย อ่าเพิ่นก็ฟางอยากขาย บ่เอาห่มบ่เอาร่มมานำพอ <laughs> ลืมร่ม <laughs> ลืมร่ม บ่ฮู้ว่าฝนมันสิตกเนาะ <laughs> เออ คิดบ่ทัน อ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศย้อนกลับไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในห้อย เวียดนาม ซื้อหลายพี่น้องมื้อนี้ถือว่าซื้อหลายควายหลายเพิ่นก็ซื้อไปเกือบครบเกือบเบิดเบิ่งสี เบิ่งสีอยู่เขาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ เห็นควายผูกอยู่ข้างนอกบ่ฮู้ควายงามหรือควายจังใดเนาะเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งข้างนอกพาย่างไปข้างนอกย่างอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะไป ฝนตกแห้งลงเม็ดทีขึ้นมาเรื่อยๆบ้านสมหวังชาแนลก็บ่ถอยแล้วพี่น้องเอาห้อยกอบมาจังได ห้อยคือมาจังซี่ห้อยกอบ <laughs> คือบ่ใส่บูท ฮะ
กลับมายโสนะ ว่าสิมาซื้อควายมาขายอยู่บ้าน
โอ้โอ้ว่าสิมาซื้อไปขายอยู่บอน
แม่นอุบลบ้านเฮานี่นะครับ
โอ้บอนอุบลบ้านเฮาท่านเห็นหรอบ่ท่านเห็นจักตัวหรือบ่
กำลังมาฮอดครับ
โอ้ฮอดแต่มาฮอดมากันหลายคนบ่
มาผู้เดียวครับมา
โอ้มาผู้เดียวเลยโอ้เอามันหมานเด้อนี่ได้แม่ลูกเพิ่นจูงอยู่ลูกเพิ่นงามๆนั่นเพิ่นมาจากคำเขื่อนแก้วนั่นเพิ่นจูงอยู่
บ่แม่นสเปกบ่แม่นสเปก
โอ้บ่จะได้ผู้ โอ้จะได้ผู้น้อยอ่าไปมันหมานมันหมาน อ่ะ ทักทายกับหอยอ่ากอบเพิ่นมาหาซื้อควายไปบ้านอ่ะหอยเวนิดก็มาหอยเวนิดก็มา หอยเวนิดไปทางผุนเดี๋ยวสิทักทายเพิ่นเพิ่นย่างไปแล้ว ทักทายในหอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องมื้อนี้ฝนตก อ่ะเพิ่นฝนตกอ่ะ เสียนผูกอยู่ข้างนอก เดี๋ยวสิย่างวนออกไปข้างนอก เป็นข้องหอยโอ่งบ่นะประมาณนั้นคันหอยโอ่งนี่เป็นควายงามเลยพี่น้องเป็นควายสวยงามของเพิ่นครับเป็นข้องหอยโอ่งมา อ่ะไปเบิ่งของเพิ่นอ่ะ ย่าง ผ้ารุ่ยพี่น้องขี้ตมทั้งนั้นเด้พี่น้องนี่ขี้ตมทั้งนั้นเด้ ขี้ตมหลายหลายพี่น้องนี่ข้องหอยฟางเบิดพี่น้องขีดสีแล้วนี่ข้องหอยฟางนะพี่น้องเพิ่น แต่ขายหลายแล้วบ่เห็นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยสำบายพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ค่อยสำบาย อ้าวทักทายหอยโอ่ง หอยโอ่งได้มาอยู่บ่ครับมื้อนี้ โอ้บ่ได้มาหาซื้อ โอ้มาหาซื้อหอยโอ่งมาหาซื้อ อ่ะมันหมานเด้อหอยโอ่งเด้อ ไปเบิ่งทางนอกพี่น้อง ย่างไปทางนอกเห็นผูกอยู่เอ้าเพิ่นได้ขายแต่พี่น้องทางผุนอ่ะย่างแล้วก็สิปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พายางมาเบิ่งควายเพิ่นผูกไว้มัน ทางนอกถ้าคนเอามาเพิ่นเอามาในหอยเอามาจะงามเห็นอยู่สองตัวพี่น้องงามของเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นคือสิได้ขายอ่าสองตัวนี่พี่น้องเนี่ยสองตัวเกลือขี้ตมล้อมอ้อมของผู้ใดเนาะนี่เนาะ สมาโพดให้เกลือขี้ตมคักแท้เท่นี่ สองตัว <laughs> เพิ่นได้ขายแล้วตัวนี้บ่แม่นบ่นี่เพิ่นได้ขายแล้วเนาะ โอ้เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องฉีดสีแล้วนายหอยเวียดเอาไปแล้ว เกลือขี้ตมล้อมอ้อมอยู่ นี่เกลือขี้ตมล้อมอ้อมเพิ่นขายไปตัวละเท่าใดบุนี่ แต่ว่าได้ขายแล้วพี่น้องนี่เพิ่นได้ขายแล้ว อืมอ่าเพิ่นได้ขายแล้วหอยเวียดเอาไปแล้ว อ่ะพี่น้องอ่ะ อ่ะ บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมในคลิปที่สอง กดคาดว่าจะได้ประมาณนี้สักก่อนนะพี่น้องเนาะกขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสิมาเปิดราคา มื้ออื่นเปิดราคากันเต็มรูปแบบเพราะว่าวันอังคาร นะครับเมื่อแต่มื้อนี้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นนายฮ้อยเวียดเหมา เหมาอีหลีเด้อพี่น้องเกือบเบิดมื้อนี้แต่ราคาก็ยังควายนี่ยังแย่อยู่ยังบ่ทันขยับก็ตามรูปแบบรูปการที่ผมเบิ่งแล้วนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจมาสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บตาย ร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ